สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LLDAILY นะครับอัปเดตเรื่องของลิซ่ากัน คลิปนี้เนี่ยขอเริ่มที่เรื่องของแฟนๆ ที่เขาออกมาพูดถึงเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ Dentiste นั่นเอง ที่ตอนนี้เนี่ยมีบางส่วนเขาคาดเดากันว่า หรือลิซ่าเนี่ยจะหมดสัญญากับทางแบรนด์ Dentiste แบรนด์ไทยแล้วหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นการโปรโมทหรืออะไรเลย เชื่อมโยงไปกับคลิปล่าสุดที่ลิซ่าเนี่ยออกมาพูดหรือว่าออกมาลงนะครับ กับ routine ของตัวแม่ตัวมัมตื่นนอน แต่งหน้าแต่งตัวนิดๆหน่อยๆ ออกไปซื้อมัทฉะดื่ม drink กันก็สร้าง engagement แล้วก็การพูดถึงแบบ สั่นสะเทือนไปทั้งโลกเลยช็อตที่ลิซ่ากำลังมาเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ทาครีมนะครับช็อตนั้นเนี่ยมีคนสังเกตเห็นว่าลิซ่านั้นได้เปลี่ยนยาสีฟันไปใช้แบรนด์อื่นแล้วในคลิปวิดีโอถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นชัดเจนหรือว่าเอามาตั้งเอามาโชว์ให้ดูเลย แต่ก็พอจะมองออกแล้วก็รู้ว่าไม่ได้เป็นของแบรนด์เดิมที่ลิซ่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น global brand ให้อยู่ก็ใช้แบรนด์อื่นไปแล้วอาจจะมีการหมดสัญญาและก็ลิซ่าเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญาแล้วหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังมีงานอื่นๆให้ support ลิซ่ากัน ไม่แน่ว่าอาจจะมีแบรนด์อื่นๆ ใหม่ๆที่ลิซ่าเนี่ยได้ร่วมงานด้วยในอนาคตข้างหน้า กับแบรนด์ไทยแบรนด์อื่นๆ อีกก็รอติดตามกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าหากใครเนี่ยที่ใช้อยู่ใช้แล้วดี จะใช้ต่อลิลลี่ก็สามารถทำได้ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไม่ได้มีอะไรที่แบบแย่เลย ถ้ามันดีจริงเนี่ยก็ใช้ต่อกันไปยาวๆ และถ้าหากว่าลิซ่าเนี่ยมีแบรนด์อื่นๆ ต่อให้ไม่ใช่แบรนด์ยาสีฟันหรืออะไรก็ตามที่เป็นแบรนด์ไทยเนี่ยลิลลี่ก็พร้อมที่จะ support และลิซ่าเนี่ยเราเชื่อว่าน้องก็อยากทำงานกับแบรนด์ไทย เพราะน้องก็ชอบโปรโมทอะไรไทยๆเนี่ยให้ทั่วโลกได้เห็นกันอยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ยรอ support ลิซ่ากับงานของทททหรือว่า Amazing Thailand กันนะครับ ใครคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ลิซ่า Dentiste เนี่ยก็คอมเมนต์มากันได้เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยเขากำลังมุงกันอยู่ ไม่ใช่แบรนด์ ไม่ใช่ยาสีฟันหรืออะไร แต่ว่าเป็นรูปของลิซ่ากับการใส่รองเท้า และนั่งเล่นกับน้องเหมียวนั่นเอง ซึ่งรองเท้าที่ลิซ่าใส่เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นของ Adidas หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ารูปที่ดูจะปกติแสนจะธรรมดาที่ลิซ่าเนี่ยนั่งเล่นกับแมว กลับกลายเป็นว่าเป็นรูปที่ไวรัลหนักมาก และมีแฟนคลับเข้าไปมุงดูกันเพียบเลย แฟนญี่ปุ่นเองเนี่ยมุงหนักมากทุกคนตอนนี้เนี่ย engage การดูนะครับยอดวิว คือทะลุ 10 ล้านครั้งไปแล้ว มีคนเข้ามาดูรูปภาพลิซ่าเล่นกับน้องเหมียวเยอะมากจนมันอึ้งอึ้งไปจริงๆ เพราะ 10 ล้านกว่าวิวเนี่ยที่คนเข้ามามุงรูปนี้เป็นภาพนิ่ง ลิซ่าแต่งตัวปกติธรรมดาเหมือนอยู่บ้านโคตรจะชิลแต่คนดู 10 กว่าล้าน โอ้โห engage ลิซ่าเนี่ยไม่เคยธรรมดาจริงๆนะครับ ใครเนี่ยที่เห็นก็สามารถเข้าไปดูกันได้ว่ารูปนี้มีอะไรที่ดึงดูดคน 10 ล้านกว่าเนี่ยให้เข้าไปดูเข้าไปมุงในขนาดนี้กัน ถ้าหากว่าไม่ใช่ลิซ่าเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าใครจะทำไวรัลได้ขนาดนี้เลย เพราะว่ารูปนี้เนี่ยมันแสนปกติแสนธรรมดามาก เอ๊ะ หรือเพราะว่าความสวยของลิซ่าที่โดดเด้งมาและดึงดูดคนเข้าไปดู ทุกคนลองวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มากันซิว่าเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรทำไม 10 ล้านวิวถึงเกิดขึ้นกับโพสต์นี้ และก็มาจากแฟนญี่ปุ่นด้วย